สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่มีนามชื่อว่า Mr. Q Android TV และวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ แนะนำเว็บนะครับที่โหลดเกม Mega Man X3 นะครับ ซึ่งเกมเนี้ยเป็นเกมในตำนานนะครับผมพูดเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยแปลว่าเชยมากนะครับในสมัยเด็กนะครับ ในสมัยเด็กทุกคนต้องเคยเล่นเกมนี้อยู่แล้วนะครับ ชื่อว่า Mega Man นั่นเองนะครับ ซึ่งมันมีในจอยมั้งในเกมตลับหรอมั้งนะครับผมก็เคยเล่นอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะมันเล่นไม่ได้แล้วมันพังนะครับ แล้วมันก็จะเอามาลงใน Android และเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็แบบคุณแค่โหลดมาแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ คุณไม่ต้องไปโหลดไอตัวปุ่มกดนะครับ ไม่ต้องโหลดมันมีให้มาเลยนะครับ โอเค ซึ่งขนาดไฟล์ก็ประมาณ 4.31 เมกะไบต์นะครับ แล้วก็ Android ของคุณเนี่ยต้องเวอร์ชัน2.1 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถเล่นได้นะครับ ซึ่งผมมั่นใจเลยนะครับ ว่าทุกเครื่องเล่นได้แน่นอนนะครับ เพราะเป็นเกมยุคเก่านะครับ ซึ่งมันไม่กินสเปคนะครับ ไม่กินแรม ไม่กินหน่วยความจำเครื่องนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้แทบจะทุกเครื่องด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บนี้ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ หรือใต้ description นั่นเองเดี๋ยวผมก็จะทิ้งให้นะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดกันได้นะครับ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดนั้นทำยังไงนะครับ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดก็คือให้คุณกดดาวน์โหลด from APK server นะครับ ก็ให้กดเข้าไปตรงแถบสีเหลืองเนี่ยกดเข้าไป ซึ่งอาจจะทำให้คุณหัวร้อนนิดนึงนะครับ เพราะโฆษณามันจะขึ้นบ่อยมากนะครับ และเว็บนี้ถามว่าปลอดภัยไหม 100% ไหมจะติดไวรัสไหม ผมบอกเลยครับว่าไม่ติดไวรัสแน่นอน 100% เมื่อคุณกดตรงกรอบสีเหลืองๆแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะให้รอประมาณ 10 วินะครับ ที่มันผ่านมาเมื่อกี้โอเค ก็จะให้รอประมาณ 10 วินะครับ แล้วก็จะขึ้นว่าดาวน์โหลด com อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ zcs game megaman นะครับ ก็กดเข้าไปปุ๊บ โอเค เนี่ยมันจะขึ้นโฆษณาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเมื่อคุณกดปุ๊บมันก็จะขึ้นโฆษณานะครับ แล้วก็ให้คุณกดกลับนะครับ หรือปิดแท็บนั้นไป มันก็จะขึ้นให้ดาวน์โหลดนะครับ มันบอกว่าไอ้มีอยู่แล้วนะครับ คุณต้องการโหลดมันอีกครั้งนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะผมก็โหลดทิ้งเอาไว้แล้วไงครับ นี่ครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ว่ามันเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเค ออกเว็บจากเว็บก่อน นะครับ ก็ขอไปติดตั้งก่อน โอเค ตึ๊บ ก็เรียบร้อยนะครับ โหลดเสร็จประมาณ 4.31 เมกเอง ซึ่งมันน้อยมากๆ นะครับ โอเค มาเข้าเกมกันเลย โอเคนะครับ เมื่อคุณเข้าเกมก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้คุณกดคำว่า Play Now นะครับ โอเคนะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค วิธีเซฟก็กดเซฟตรงนี้นะครับ แล้วก็กด successfully นะครับ successful save file นะครับ มันก็จะการเซฟให้ โอเค นะครับ ประมาณนี้ โอเค ผมจะเล่นให้สักตาหนึ่งนะครับ กดตัวไหนนะลืมละอ๋อ สตาร์ท เป็นไงนะครับ ตัวเกมก็ประมาณนี้นะครับ ผมขอปิดเสียงแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่กลบเสียง ประกอบคลิปของผมด้วยนะครับ แล้วก็เสียงของผมด้วยนะครับ โอเค นะครับ ตัวเกมมันก็จะค่อนข้างที่จะ แบบโคตร original นะครับ ก็คือแบบเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะฮะ โอเค ก็รอไปเรื่อยๆ โอเค ready go ไปครับ นี่ ตรงตัว Y นะครับ ตัว Y ก็คือยิงนะครับ A ก็คือวิ่งเร็วนะครับ นี่ B ก็กระโดด ส่วน L X R เนี่ยมันคืออะไรผมก็ไม่รู้กัน อาจจะเป็นท่าไม่ตายนะครับ คุณก็ต้องไปเก็บ ค่าบอสนะครับ โอเค นี่ประมาณนี้นะครับ กราฟิกนะครับ ก็คงความเป็น เมกาแมนไว้ครบหมดเลยนะฮะ โอเค ผมก็ ขอจัดการเจ้านี้ก่อน โอเค ไม่ต้องจัดการมันช่างมัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คุณก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะ มีด่านให้มาเล่นเรื่อยๆจนครบนะครับ ซึ่งก็โหลดฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์ โอเค ประมาณนี้ ส่วนวิธีเซฟก็ให้กดเซฟข้างบนนะครับ นี่ แล้วก็กดทับเข้าไป ก็จะเซฟให้แล้วนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบหน้าจอใหญ่นะครับ คุณก็สามารถกดตรงที่สเกลได้นะครับ นี่ ก็จะปรับหน้าจอให้คุณ ได้นะครับ นี่ ประมาณนี้ ยิ่งหน้าจอเล็ก มันก็จะยิ่งมีความลื่นไหลมากขึ้นนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ FPS นั่นเองนะครับ มันจะมีมากขึ้น สำหรับใครที่เล่นแล้วยังแหลกก็ให้แนะนำให้ปรับหน้าจอให้มันเล็กลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอออกเกมก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวคลิปมันยาวนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เกมนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็โหลดมาตามปกติ ติดตั้งตาม APK ตามปกติเลยนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปกระผมมาจนจบก็ ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆ โอเค ก็ สามารถกด Subscribe ได้ที่ Channel ของผมนะครับ แล้วก็ฝากกด Like คลิปของผมด้วยนะครับ ถ้าดีกว่านี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผม โอเค ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ บาย